ประกาศิตราชามังกร บทที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ฉันชื่อเฉินปิง ผู้อาวุโสหลิวรีบนำสาวกของสำนัก จ้านเทียนฟ้าเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับรูปแบบ และเถาวัลย์พลังงานทางจิตวิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วนก็งอกออกมา รีบไปรายงานต่อหัวหน้านิกายสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปจริงๆแล้วมีปรมาจารย์ด้านรูปแบบบางคนในหมู่เภสัชกรเหล่านี้ให้เขานำคนมาเสริมกำลังทันที ผู้เฒ่าหลิวตะโกนเสียงดัง คนหนุ่มสาวที่อยู่ถัดจากผู้เฒ่าหลิวรีบบดขยี้ใบหยกที่ถ่ายทอดข้อความและส่งต่อข้อความ กู่เทียนเฉาและผู้คนจากนิกายเหลียงยี่ก็จัดการรูปแบบอย่างสิ้นหวังเช่นกัน สร้างดาบวิญญาณเพื่อเก็บเกี่ยวเถาวัลย์พลังงานวิญญาณที่ติดอยู่กับผู้คน แต่เถาออร่าเติบโตเร็วขึ้นเรื่อยๆและ กู่เทียนเฉาและคนอื่นๆแทบจะทนไม่ไหว เรานั่งรอไม่ไหวแล้วรีบออกไป คุณยายเจิ้งตะโกนและรีบวิ่งไปที่ประตูเรือก่อน ตอนนี้ผู้คนจากสำนักเหลียงยี่กำลังรั้งพวกเขาไว้พวกเขาจะไม่ถูกควบคุมโดยเถาวัลย์พลังงานทางจิตวิญญาณ เมื่อกู่เทียนเฉาและคนอื่นๆไม่สามารถจับมันได้อีกต่อไปทุกคนจะถูกควบคุมและกลายเป็นนักโทษในตอนนั้น ต่อสู้ เภสัชกรหลายคนที่ไม่ได้ถูกควบคุมต่างก็ปลดปล่อยพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาออกมาและวางแผนที่จะรีบออกไปในคราวเดียว ย่าเจิ้งตบผู้เฒ่าหลิวด้วยฝ่ามือของเธอ ตราบใดที่พวกเขารีบออกไปพวกเขาก็จะมีความหวัง หากคุณติดอยู่ในห้องโดยสารคุณจะโดนขบวนรถควบคุมได้ง่าย เมื่อผู้เฒ่าหลิวเห็นสิ่งนี้เขาก็สูดจมูกอย่างเย็นชาและพูดว่าหญิงชราที่กำลังจะตายยังต้องการแยกตัวออกจากร่างของฉัน อัญญประกาศคู่ ผู้เฒ่าหลิวโบกมือแสงวิญญาณทันทีและตรงไปหาย่าเจิ้น ความแข็งแกร่งของคุณยายเจินไม่ตรงกับผู้เฒ่าหลิว แต่คุณยายเจิ้นไม่กลัวแม้ว่ามันจะหมายถึงความตายเธอก็ทนต่อการโจมตีนี้แล้วรีบออกไป ไม่เช่นนั้นทุกคนจะถูกขังและตายในกระท่อมแห่งนี้ ตอนที่คุณยายเจินตั้งใจจะตายจู่ๆแสงสีขาวก็ส่องเข้ามาทำให้รัศมีของผู้เฒ่าหลิวแตกสลาย ย่าเจินรู้สึกทึ่งกับผลที่ตามมา เจนนี่ จู่ๆจงชิงก็ปรากฏตัวขึ้นและก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วยย่าเจิน เฉินปิงและเฉินเหวินเหลียงก็ปรากฏตัวในกระท่อมเช่นกัน แล้วพูดอย่างเย็นชา ฉันเห็นคุณมีเจตนาไม่ดีมานานแล้ว และคุณมีวาระการประชุมจริงๆ เมื่อเห็นว่าเฉินปิงและคนอื่นๆกลับมาแล้วเภสัชกรทุกคนก็ตื่นเต้นมาก กู่เทียนเฉาก็ยินดีเช่นกันและกล่าวว่า ปรมาจารย์นิกายพวกเขากำลังดักเราอยู่ในรูปแบบ อัญญประกาศคู่ เฉินปิงมองดูรูปแบบรอบตัวเขาและเถาวัลย์จิตวิญญาณที่ผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เขายกมุมปากของเขาขึ้นด้วยความรังเกียจและโบกมือเบาๆรูปแบบศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วนเต็มไปทั่วกระท่อม คนอื่นก็หายไปทันที นี่ นี่คือรูปแบบศักดิ์สิทธิ์เหรอ ผู้เฒ่าหลิวตกใจและมองเฉินปิงด้วยความไม่เชื่อ คุณ คุณเป็นใครคุณรู้จักรูปแบบศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร ฉันชื่อเฉินปิง เฉินปิงพูดอย่างใจเย็น เฉินปิง เฉินปิงที่ถูกตามล่าโดยพันธมิตรปิดผนึกอสูรพร้อมสวยร้อยปี ผู้เฒ่าหลิวตกตะลึง ใช่ฉันเอง เฉินปิงยอมรับโดยตรง ไม่ใช่ว่าคุณตายในพายุทำไมคุณถึงยังมีชีวิตอยู่ ผู้เฒ่าหลิวรู้สึกงุนงงมากเฟิงซิงและคนอื่นๆบอกว่าเฉินปิงเสียชีวิตในพายุและพวกเขาต้องการค้นหาศพของเขา แต่ทันทีที่คำพูดหลุดออกจากปากเขาก็หุบปากทันทีโดยรู้ว่าเขาพูดผิด คุณรู้ได้อย่างไรว่าฉันเสียชีวิตในพายุ สู้เทียนซั่วและคนอื่นๆบอกคุณหรือเปล่า คุณเป็นใครคุณมีความสัมพันธ์อะไรกับสู้เทียนซั่ว เฉินปิงถาม คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับตัวตนของเรา เนื่องจากคุณยังไม่ตายเราจึงสามารถฆ่าคุณด้วยกันได้ ผู้เฒ่าหลิวพูดอย่างเย็นชา ถ้าคุณไม่บอกฉันฉันเดาได้เลยว่าคุณคอวรมาจากสำนักเทียนซานฟาใช่ไหมรูปแบบที่คุณใช้ตอนนี้คล้ายกับของหวังชิงซือและคนอื่นๆในความเป็นจริงเฉินปิงเพิ่งสังเกตเห็นเมื่อเขาทำลายรูปแบบที่รูปแบบที่จัดตั้งขึ้นโดยคนเหล่านี้มีความคล้ายคลึงกันมากกับรูปแบบที่ก่อตั้งโดยสำนักเทียนซานฟา ยิ่งไปกว่านั้นคนเหล่านี้ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการก่อตัวไม่ใช่ผู้ฝึกฝนทั่วไปที่รวมตัวกัน บทที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบสอง ปิดการก่อตัว เพิ่งคุณรู้สถานะของเราแล้วฉันขอบอกไว้ก่อนนะว่าอย่าคิดว่าคุณจะไม่เป็นไรถ้าคุณทำลายรูปแบบในห้องโดยสาร พวกเราได้จัดเตรียมเรือวิญญาณทั้งหมดแล้ว ไม่มีใครสามารถหลบหนีจากเรือวิญญาณลำนี้ได้ เมื่อหัวหน้านิกายของเรามาถึงเราจะจับกุมคุณทั้งหมด หลังจากที่ผู้เฒ่าหลิวพูดจบเขาก็รีบออกจากกระท่อมพร้อมกับคนของเขาทันทีและขึ้นไปบนดาดฟ้า เฉินปิงและคนอื่นๆก็รีบออกไปเช่นกันแต่ทันทีที่พวกเขาร่อนลงบนดาดฟ้าแรงยับยั้งมหาศาลทำให้ทุกคนไม่สามารถขยับได้ แต่ผู้อาวุโสหลิวและคนอื่นๆสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าไม่อาจรอดพ้นจากเงื้อมมือของข้า ผู้เฒ่าหลิวหัวเราะใช่ เฉินปิงยิ้มอย่างเย็นชาและเดินตรงไปหาผู้เฒ่าหลิว เมื่อเห็นว่าเฉินปิงยังคงเคลื่อนไหวได้ลูกศิษย์ของผู้เฒ่าหลิวก็หดตัวลงทันทีเขารู้สึกประหลาดใจมากผู้นำนิกายของพวกเขาตั้งขบวนเรือวิญญาณขึ้นมาเอง ยิ่งไปกว่านั้นมีการใช้วิธีลับที่ยังไม่ได้ถ่ายทอดของสำนักจ้านเทียนฟ้าแล้วทำไมเฉินปิงถึงไม่ได้รับผลกระทบเลย ผู้เฒ่าหลิวเปิดใช้งานพลังวิญญาณของเขาอีกครั้งทำให้รูปแบบแข็งแกร่งขึ้น แต่เฉินปิงยังคงเดินช้าๆไปหาผู้เฒ่าหลิวโดยไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลย ไม่ถูกต้องแม้ว่าคุณจะรู้รูปแบบศักดิ์สิทธิ์แต่สิ่งสำคัญคือต้องทำลายรูปแบบคุณยังไม่ได้ทำลายรูปแบบดังนั้นคุณจะไม่ถูกปราบปรามได้อย่างไร ผู้เฒ่าหลิวตกตะลึง สมาชิกคนอื่นๆของเทียนซานต้าซงก็สับสนเช่นกันซึ่งไม่เคยเห็นสถานการณ์เช่นนี้มาก่อน คุณกำลังพยายามจะบอกว่านี่เป็นวิธีการลับของนิกายทำลายสวรรค์ของคุณเหรอ ทำไมคุณถึงควบคุมฉันไม่ได้ ฉันขอบอกคุณว่าหวังชิงซือยังใช้วิธีลับที่เรียกว่านิกายทำลายสวรรค์ของคุณด้วยและเขายังคงถูกฉันทุบตีจนถูกเรียกว่าพ่อ วิธีการลับที่เรียกว่าของคุณเป็นเรื่องตลกในสายตาของฉัน เฉินปิงยิ้มอย่างเย็นชาและยกมือขึ้นทันที บูม ในขณะนี้ฉากเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันและพลังปราบปรามเหนือทุกคนก็หายไปทันที แต่สำหรับคนอย่างจ้านเทียนฟาจงคลื่นแห่งกองกำลังปราบปรามที่น่าสะพรึงกลัวกำลังมาอย่างต่อเนื่อง ผู้เฒ่าหลิวและคนอื่นๆตกตะลึงและต้องการออกจากเรือวิญญาณโดยสัญชาตญาณแต่พลังปราบปรามขนาดใหญ่ขัดขวางไม่ให้พวกเขาบินได้เลยมีแม้แต่สาวกของเทียนซานต้าซงที่ถูกกดลงกับพื้นโดยตรงด้วยพลังปราบปรามนี้ เฉินเหวินเหลียงและคนอื่นๆต่างก็ตกใจเมื่อเห็นฉากนี้แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าเฉินปิงยอดเยี่ยมมากแต่พวกเขาก็ยังตกใจกับความตกใจครั้งแล้วครั้งเล่า พี่หลิวอะไรเกิดอะไรขึ้นชายหนุ่มถามผู้เฒ่าหลิวด้วยสีหน้าสับสน เห็นได้ชัดว่าเฉินปิงคนนี้อยู่ในระดับที่หกของอาณาจักรความทุกข์ยากทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้ มันแปลกจริงๆผู้เฒ่าหลิวไม่เข้าใจว่าเฉินปิงทำได้อย่างไร แค่สะบัดมือรูปแบบก็เปลี่ยนไปจริงๆผู้เฒ่าหลิวต้องการอย่างยิ่งที่จะยึดการควบคุมรูปแบบนี้เห็นได้ชัดว่ามันเป็นวิธีการลับของนิกายทำลายสวรรค์และเห็นได้ชัดว่าเป็นเรือวิญญาณของพวกเขาแต่ตอนนี้มันถูกควบคุมโดยเฉินปิง ผู้เฒ่าหลิวเรามาปิดรูปแบบทั้งหมดบนเรือวิญญาณกันเถอะไม่อย่างนั้นมันจะจบลง หนุ่มบอก เดิมทีพวกเขาต้องการพึ่งพารูปแบบเพื่อควบคุมเภสัชกรเหล่านี้แต่ตอนนี้รูปแบบบนเรือวิญญาณล้มเหลวไม่เพียงแต่ล้มเหลวแต่ยังสร้างความกดดันให้กับคนของพวกเขาเองด้วยดังนั้นทุกอย่างจึงต้องปิดตัวลง ปิดรูปแบบทั้งหมดเรือวิญญาณลำนี้อาจไม่สามารถทนต่อการทำลายล้างของคลื่นได้ ผู้เฒ่าหลิวลังเล ท้ายที่สุดแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขานิกายทำลายสวรรค์ที่จะสร้างเรือวิญญาณในทะเลอันกว้างใหญ่อาจดูสงบแต่หากไม่มีการป้องกันรูปแบบเรือวิญญาณก็สามารถถูกทำลายได้อย่างง่ายดายด้วยคลื่นความมืด ผู้อาวุโสหลิวถึงเวลาแล้วหากเราไม่ปิดค่ายกลเราอาจจะตายไปแล้ว ชายหนุ่มเร่งเร้าอย่างกังวล เมื่อเห็นสิ่งนี้ผู้เฒ่าหลิวทำได้เพียงนำโทเค็นความมืดออกมาจากร่างกายของเขากดมันเบาๆจากนั้นโทเค็นสีดำก็ปล่อยแสงสีดำออกมาทันที รูปแบบทั้งหมดบนเรือวิญญาณหายไปในทันทีและไม่มีใครเหมือนนิกายสวรรค์จ้านชิงที่สามารถปราบปรามมันได้ แต่เมื่อไม่มีการก่อตัวเรือวิญญาณก็เริ่มสั่นไหวทันที